สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ข่าวของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตำรวจไซเบอร์เผย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกช่วยเหลือจากเมียวดี สองร้อยหกสิบ คน ตรวจสอบคัดกรองพบส่วนใหญ่เป็นเหยื่อและมีผู้สมัครใจไปทำงานเพียง สองถึงสาม ราย วันนี้ สิบเจ็ด กพ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรติบชสอท พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ พบชสอท เปิดเผยถึงความคืบหน้าเหยื่อถูกหลอกทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมาจำนวน สองร้อยหกสิบ คนกลับเข้าประเทศไทยว่า จากที่มีการผลักดันชาวต่างชาติที่ทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมาจำนวน สองร้อยหกสิบ คน กลับเข้าในประเทศไทยทางอำเภอพบพระจังหวัดตากนั้น ตนได้มีการสั่งการให้ตำรวจไซเบอร์รวมแล้ว ห้าสิบ นายไปปฏิบัติการรวมกับหน่วยงานในพื้นที่ด่านหน้า เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลการกระทำความผิดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และจัดเก็บข้อมูลโทรศัพท์มือถือรวมถึงอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ของ สองร้อยหกสิบ คนดังกล่าว พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์กล่าวว่าซึ่งหลังจากผ่านกลไกการส่งต่อระดับชาติอย่างละเอียดแล้ว พบข้อมูลบ่งชี้ว่ามีผู้ถูกหลอกลวงไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าวอาจเข้าข่ายการค้ามนุษย์จำนวนมาก แต่สมัครใจไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีเพียง สองถึงสาม คนเท่านั้น ซึ่งเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากเดิมที่เคยแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ว่า ในจำนวนดังกล่าวมีเหยื่อที่ถูกหลอกลวงเพียงหนึ่งคน เนื่องจากว่าข้อมูลที่ได้รายงานในครั้งแรกกับข้อมูลที่เก็บจากโทรศัพท์มือถือมีความแตกต่างกันอย่างมาก ทางตำรวจไซเบอร์จึงขออภัยในความผิดพลาดครั้งนี้ส่วนพยานหลักฐานที่จัดเก็บได้มีข้อมูลเลขรหัสประจำเครื่องจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด หมายเลข และข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ในโทรศัพท์ของผู้ที่ข้ามแดนกลับมาจำนวน สามสิบห้า เครื่อง ซึ่งส่วนนี้จะนำไปตรวจพิสูจน์และวิเคราะห์อย่างละเอียดเพื่อหารูปแบบของการหลอกลวง และหาพยานหลักฐานว่าจะดำเนินคดีในความผิดอื่นกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และผู้ที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้เพิ่มเติมได้หรือไม่อย่างไร ซึ่งไม่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะก่ออาชญากรรมกับประชาชนประเทศใดก็ตาม หรือผู้ที่ไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดังกล่าวจะสมัครใจไปหรือจะไม่มีผู้เสียหายเป็นคนไทยก็ตาม ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานหากพบว่าเข้าข่ายองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องในข้อหานี้ ซึ่งเป็นข้อหาที่มีโทษหนัก ทั้งนี้สำหรับ สองร้อยหกสิบ คนตามกฎหมายคนเข้าเมือง หากพบว่าเป็นเหยื่อจะถูกยกเว้นในการดำเนินคดีในบางข้อหาส่วนผู้ที่สมัครใจก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ